โชว์นี่
45 กิโลแม่อุ้ยน่ารักจังเลย
เนี่ย
คอกลม แม่เบอร์ A แต่ราคาโปรโมชั่น 1,990 บาท
90 บาท อุ๊ย อยากซื้อตัวนี้ต่อ
ลูกค้า งานโคตรน่ารัก ขายตัวละ 80 ตัวละ100 อันนี้คือราคาแบบธรรมดาเลยนะ แต่จริงๆคือ
นี่ชอบตัวนี
ถ้าหัวผ้าแบบเนี้ยแม่น่ารักมาก
้ ชอบตัวนี้ค่ะ
ตอนนี้ลายทางฮิตมาก
ลายทางฮิตมาก
ลายทางฮิต่มากหรือถ้าเจอแบรนด์แบบนี้ลูกค้า
ใช ชอบตัวนี้
MLB นะคะนี่ที่เกรด A ค่อจะสวย
นี สีเขียวนะคะ
เนี่ยงานตัวอักษ ร เกาหลีก็เกาหลีเอาอีกแล้ว <laughs> เกาหลีก็เกาหลีลูกค้าตัวนี้ก็คือแบบหนูว่าคุ้มมาก
อ่ะ 3D ว่ะ สู้ได้แล้วนะ
เนี่ย ใครไม่แบบไม่ไหวสู้ไม่ไหวก้อนใหญ่ใช้ทุนเยอะ อยากขายแบบเวียนง่าย เอาแบบของน้อย 45 โลแม่เติมได้เลย 80 ตัว 100 ตัวประมาณนี้
มาเอาจีนได้เลย
จริง ตัวเนี้ย
ถ้าไปลูกใหญ่ไม่ไหวมาเอาจีนนะคะ
ก็เชียร์เลย นะคะ ตัวนี้ 003J ลูกค้า 1,990 บาทนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ นี่ป้ายห้อยด้วย ป้ายห้อย ป้ายห้อย
1,990 อุ้ยแถมหูสวยมาก
สวยสวย
แม่
สวยสวยเลย
ใหม่ป้ายห้อย อ่ะเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะลูกค้า
นี่
80ถึง100 ตัวค่ะ ลูกหนึ่ง
อุ้ยแอดพองานปักค่ะ
Beauty and the Beast นะแม่
อุ้ยดูป้าย ป้ายด้วย
อุ้ยดิสนีย์อุ้ยตายแล้วลูกค้ามัน
ป้ายดิสนีย์ด้วยสวยสวย
ปัก Beauty and the Beast นะ นี่ป้ายดิสนีย์ลูกค้าเกรด A ฉ่ำค่ะพี่
เอานะ
ฉ่ำเลยค่ะไซส์ชายหญิง
1,990 เท่านั้น
ถูกต้อง
อยากรับลูกใหม่ก็พิมพ์รหัส C25
นี
มาได้เลย อยากรับ่ลูกรีวิวเป็นรหัส
อุ้ย
B09 นะ ลูกใหม่ C25 แอดพลอย ลูกรีวิว B09 ลูกรีวิว
ลูกรีวิวส่งฟรีไหม
ส่งฟรีไปเลยนะคะ
ลูกรีวิวส่งฟรี
ส่งฟรีไปเลยค่ะคุณนะ
แม่ดูดิความพาสเทลพาไฟ โอ๊ย น่ารัก
เนี่
ลูกค้า
ย
ถามว่าตัวเนี้ยมีติดพวกงาน
ดูดิ คุณแม่หมีภ
half zip อะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างนะลูกค้านะ
ู
half zip แต่ใดๆก็คือเน้นแบบผ้าใหม่ สกรีนการ์ตูนสีสันดี่แม่เกรด
ใช
A ค่ะฉ่ำเลยอุ๊ย
นี่ค่ะ
New Balance ค่ะ
ลูกรีวิวนะคะนี้
ลูกค้า
แล้วต่อด้วยนี่เลยแอดพลอย
อุ๊ย
ไปห้อยไปเลย
แม่ ใครจะเอาลูกรีวิว 1,990 บาทส่งฟรีแม่ Dickies ป้ายห้อยเลย พิมพ์รับลูกรีวิวอะไรนะ B09 ลูกค้า
B09
B09 แม่ 1,990 บาทเผลอๆนะ คัดตัวสกรีน คัดตัวหัวอะไรอย่างเงี้ย ขายไม่พอกี่ตัวคืนทุนแล้วแม่
ขึ้นได้เลย
Dickies แบบ big screen อย่างนี้เลย ใครจะรับลูกรีวิว B09 นะ จัดไปน้องมอส แขวนโชว์ล่อตาล่อใจมากลูกค้า
สีสวยมากบอกเลย
เนี่ยไซส์ใหญ่มีออกแม่ใครว่างานจีนไซส์เล็กนะ
นี่คุณแม่
หนูเถียงตัวเนี้ย ลูกค้ามันเป็นงานที่
อุ๊ยสีเหลืองคู่ไอ้บอยเอา
อุ๊ย
สีเหลืองคู่กัน
นี่ มันเป็นงานค้าชายค้าหญิงค่ะพี่ แต่ว่าต่อให้เป็นงานหญิงนะ
ใช่จ้า
ไซส์ก็จะเป็นแบบ oversize อะ feel แบบผู้หญิงไซส์ L ไซส์ M ไซส์ L ประมาณนี้ลูกค้า
นี่
นี่น่ารัก
น่ารักจริง
เนี่ยสวยลูกค้า
พี่อะไรเอ่ย ไอพลอยดูให้หน่อยข้างหน้าไม่ขึ้นเลย
อ๋อพิมพ์เป็น B09 ใช่ไหม พี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะพี่พิมพ์
ดึงเลยจ้ะดึงได้เลย
นะคะ1990ลูกค้านี
อุ้ยน่ารักน่ารัก่น่ารัก
ลูกค้าค่ะสวยจ้า
อุ้ยรีวิวโซเอาค่ะขอบคุณค่ะพี่สาว
แน่น้องพลอยเทียบให้ดูนะเอาจริงๆอุ๊ย
เอาถ้าเธอใส่นะฉันใส่นี้
แต่ว่าเดี๋ยวมันมีคอแบบคอตุ๊กตาคอบัวน่ารักน่ารักอีกแม่นี่นะคะแต่ก่อนนี้ถ้าเกิดแบบใครมาทันช่วงแถมโปรรีดฟรีด้วยอันนั้นยิ่งคุ้มเลย
นี่หัวเลยนะเนี่ย ใช่
แม่ปกติหนูรีดเหมาอย่างที่บอกนี่
อุ้ยมีติดอะไรนะติดผ่าหน้าแต่เป็นครอบนะคะคุณนา
ผ่าหน้าแต่เป็นขอบของไนกรีนะคะ ลูกค้าบอกแล้วถ้าติดผ่าหน้าด้วยอ่ะแม่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเกรดแบบ
นี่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 
งานหัวงานดีอ่ะลูกค้า
น่ารัก
นี่ นะคะ45กิโล1990ลูกค้าจ๋า
จ้ารีวิวโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากรับลูกใหม่พิมพ์
แมน
C25 มาเลยหรือตัว C25
ใช่อุ้ยนี่สีพื้นสวยว่ะสี
C25 นะแม่นะ1,990 บาทงานเกรดฉ่ำแบบนี้เลย45 โล
นี่ ใครอยากฝากตีฟูฝากรีดแม่ถ้าตีฟูจะราคาถูกกว่าตีฟูจะอยู่250
เดี๋ยวอุ้ย
บาทแต่ถ้า
ที่จริงถ้าจริงสเวตเตอร์ตีฟูก็ได้
ตีฟูก็ได้แต่ถ้าใครอยากได้เนี้ยบเลยก็รีดนะแม่รีดได้เลยอุ้ยสวย
ก็รีดเลือกเอาได้เลยนะคะ
ลูกค้าเนี่ย ในหนึ่งลูกคืองานออกประมาณนี้เลยลูกค้ายังไงก็คัดหัวได้นะคะงานหัวออกเยอะด้วย
นี่เป็นสองชั้นนะ
โอ้
เป็นชายสองชั้น
แม่เช็คราคาได้เลย1,990เนี่ยราคาคือแบบชนงานเกรดเบอร์ 3เบอร์
เนี่ย
C เบอร์ B อ่ะได้เลยแต่เนี้ยคือเบอร์ A นะ
ใช
แม่อัน่นี้เบอร์ A นะถ้าเบอร์ B หนูถูกกว่านี้พี่สาวใครอยากได้งานถูกกว่านี้รอ นะใครอยากได้ถูกกว่านี้รอนะถ้าจออาจจะค้าง
มันค้างไหมอ่ะ ขอดูก่อนมันค้างหรือเปล่า
แม่นี่
ไม่ค้างไม่ค้างได้อยู่ได้อยู่
นะคะ ได้45โล45โลมีใครจะรับเพิ่มอีกไหมลูกใหม่ C25 ค่ะลูกใหม่กระสอบใหม่นะคะ C25 ลูกค้า
จ้า
นี่
พี่ที่ตามีระบบสรุปยอดไปหรือยังเอ่ย
สวยมาก ใช่
พิมพ์ C25 มาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทางหน้าจอพี่ CF แล้วอย่า CC หนูนะโดยเฉพาะลูกรีวิวนะแม่นะ
นี่ สวยมากลูกค้า Uniqlo
อย่าเทการโอนยอดได้เลยจ้ะ
นะคะอุ๊ยแอบมีแบบ feel แบบคอสูงคอปีนนิดนึงนะลูกค้า
เอ้ามันเพิ่งจะมีเหมือนหนึ่งตัว
แต่ว่าเนี่ยไปรีดตัวรีดอะได้เลยอุ๊ยอันนี้ของซาร่าค่ะ
ใช่ซาร่ามา
ทรง crop นะคะสาวๆน่ารักลูกค้าเบอร์เนี้ยน้องพลอยว่าเอาไปเถอะแม่นี่ half zip สวย
มันคุ้ม 1,990 เองพลอย
ใช่ต่อให้แบบแม่ติดแบบผ้าบางหรืออะไรแม่หนูบอกเลยคัดหัวได้เยอะกว่าหาง
เนี่ยต่อให้มีฮะต่อให้เป็นซิปหน้าก็สวย
จริงคัดหัวได้เยอะกว่าหางค่ะแม่เชื่อหนูนะคะ45โลคุ้มๆ80ตัวถึง100ตัวเนี่ยอุ้ยจริงๆน่ารักเนี่ยขายเป็นงานแจ็คเก็ต80 100ได้เลยตัวนี้
ได้เลยอุ้ยนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วป้ายห้อยมาอีกแล้ว
อุ้ยใหม่มือหนึ่งแล้วมันป้ายสวยอ่ะ
มือหนึ่ง ป้ายสวยปั้นสวยปั้นใหญ่ไง
ป้ายไม่โบไม่เบป้ายกระดาษแข็งโอ้โห
เนี่ยคุณแม่ดู พิมพ์เหลืองเติม
นี่เหลืองเติมแม่
เหลืองเฉดไหนจะเอาเฉดไหน
อยากให้รีด
003J มีให้หมด
ถ้าไม่รีบนะแม่ฝากหนูรีดเลยเพราะว่าถ้ารีดไปแล้วคือแบบกริบมากหรือว่าแม่จะเอาไปอบติดอุ้ยพี่สวยอันนี้ของทีนี่วินนี่ค่ะทีนี่วินนี่น้องหมี
อุ้ยพอให้ดูงานปักอันนี้ สวยงานป้ายนะ
น้องหมีใช่น้องหมีงานป้ายดังนะป้ายดัง
นี่ไนกี้จ้า
ไนกี้ค่ะซิปหน้าลูกค้า
ครับ C25 มาได้เลยนะลูกค้านะเดี๋ยวน้องจะเปลี่ยนงานแล้ว
แม่ยังไงก็สภาพดีอย่างอันเนี้ยจริงๆใส่เป็นทรงพวกแบบบาร์บี้อ่ะยายบาร์บี้ยาย
ใช่
Y2K feel นั้นนะได้
ได้ อุ้ยมีใครไปตั้งร้านที่ตลาดแล้วไหม
เวลานี้อาจจะมีแบบว่าอยู่ตลาดอยู่ร้านแม่ตอนนี้โอ้โห
คุณแม่ใช้ชีวิตกันยังไงบอกหน่อยดื่มน้ำกันเยอะๆเด้อเดี๋ยวมันจะแบบ
พัดลม 4-5 ตัว
heat ตกเดี๋ยวมันจะ heat ตกมันเริ่มร้อนแบบร้อนมากๆแล้วตอนเนี้ย
มันร้อนแม่มันร้อนเนี่ยในให้ดูในปึกนะแม่หนู
อุ้ยนี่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 
น้องพลอยให้ดูอุ้ย
นี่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 
แม่ดูชั้นผ้าแม่ดูความสวยเนี่ยแม่ดูความคลีนความสะอาดนะ
สวย
เบอร์นี้เบอร์เกรด A ค่ะพี่ใครเอาไปทันได้ราคา 1,990 เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยแม่
เก็บเลยค่ะเก็บเลย
นะคะเพราะว่าปลายปีหนูไม่ได้ราคานี้ปกติราคาจะอยู่ 2,900 บาทนี่อาดิดาส
เนี่ยตอนนี้มากัน 1,990ใช่ไหม
อุ้ยแม่ ของแม่จี๊บ
อะไรอ๋อตกใจ
ของแม่จี๊บของน้องพลอยอาดิดาสค่ะ
คู่ไปเลย
ใครบอกจีนไม่มีแบรนด์ก็มีอยู่นะแม่ในราคา 1,990 แล้ว
1,990 ตุนนะตุนสัก10 ลูกแล้วก็เอาไปปล่อย29นะ
เอาไปปล่อยต่อยกสอบ
ขอบวกเพิ่ม 1,000 ได้นะ
แม่อันนี้ คอแฟงทั้งตัวเลยแม่โอ้
คอแฟงสกรีนลายทั้งตัวพิมพ์ตัวของโทนี้
คอแฟงค่ะลูกค้า1990โคตรคุ้มอ่ะแม่
เนี่ยแล้วนางจีนอ่ะชอบทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณแม่เห็นไหมไปซื้ออย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยมีขายนะเป็นเมตรอ่ะใครเย็บได้เย็บเลย
อะไรแบบนั้น หาร้านอ่ะ
เนี่ยแอดพลอยโชว์ให้ดูหน่อย
งานมุ้งงานมุ้งเนี่ย
เป็นไอเดียเป็นไอเดีย
เหมือนคอปกอย่างเงี้ยลูกค้าโคตรสวยน่ารักนี่แต่งแขนด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะจ้ำคอจ้ำแขนนี่
ใช่จ้ะ ใช่
half zip แบบเด็กสเก็ตหรอเด็กสยามน่ารักลูกค้า 1990 ยาวยาวดิกกี้ป้ายห้อยเลย
น้องขออนุญาตโชว์ในราวนิดนึง นี่นะ เอาไว้ราวเหมือนเดิม
สวย C25 ค่ะพี่ C25 นะ
มันสวย นี่ 25ได้เลยนะในตัวนี้ที่แอดพลอยบอกว่าปั้นสวยอ่ะ
แย่แย่ ใช่แม่ดูนะมันสกรีนป้ายกับตัวเสื้อดูดิคือดูรู้เลยว่าแบบงานแพง
นี่อยากขอซื้อตัวนี้ลูกค้าต่อ
สีเขียวน่ารักเอ้ยแชมเปี้ยนอาดิดาสลูกค้ามีแบรนด์ให้ลุ้นนะงานหัวมี
ค่ะ เนี่ยคุณแม่ดูโทนสีดิอันนี้เป็นเซ็ตหวานนะเซ็ต
นะคะ
candy เลยอ่ะ
เซ็ตแบบสีพาสเทลเวอร์
เซ็ต candy ได้เลยนี่
นะพี่อรวรรณ 25J เดดยีนด้านหลังนะคะรหัสอะไรนะ ใช่ 25J ถ้าพี่อรวรรณสนใจรับลูกใหม่พิมพ์ C05 ได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นลูกรีวิว B05
เออ
พี่อรวรรณถ้าเอาลูกรีวิวที่โชว์ในราวด้านหลังพิมพ์ B05 แต่ถ้าอยากได้ก้อนใหม่ไปเปิดเอง C05 ได้เลย นะคะ พี่อรวรรณพิมพ์รหัสตามนี้ได้เลยนะคะพี่จ๋าราคาโปร 1,990 บาทแต่ถ้าเอาลูกรีวิวอ่ะหนูมีโปรส่งฟรีให้ด้วย <laughs> มีโปรส่งฟรีให้ด้วย
ทวิตไหมทวิต
นะคะ